สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Khoon Muscle Man ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เวย์โปรตีนนะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามว่าพี่คูณใช้อาหารเสริมอะไรบ้าง แน่นอนว่าตอนนี้ผมใช้ whey isolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงใช้เวย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เวย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน fat ศูนย์นะครับอยู่ที่ตรงนี้ข้างหน้ามันน้ำตาลศูนย์ก็ดีดิไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันใช่ไหมเป็นเวย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เวย์ข้อดีของเวย์ก็คือ กินเข้าไปปุ๊บสามารถดูดซึมได้เลยฉะนั้นเวลาที่ผมออกกำลังกายเล่นเวทเสร็จเนี่ยผมจะกินเลยทันที เล่นเสร็จปุ๊บ กินเลย shake กินเลยดูดซึมเลยทันทีซ่อมแซมเลยทันทีนะครับไม่ต้องรอนาน ก็หลายคนถามว่าถ้าเป็นคนผอมเนี่ย เป็นคนผอมเนี่ยจะกินเวย์ตัวไหนถ้าเป็นคนผอมผมแนะนำเวย์ super mass gainer หรือว่า mass gainer อะไรก็ตามที่เป็นขึ้นชื่อด้วยว่า mass มันก็จะมีแป้งมีน้ำตาลเยอะสำหรับคนผอมกินก็โอเคมันก็ไอ้พวกเหล่านั้นอะใน mass มันจะทำให้ น้ำหนักตัวขึ้นเร็วล่ำขึ้นเร็วแต่ถ้าเป็นคนน้ำหนักปานกลางเหมือนผมหรือว่าคนอ้วนผมแนะนำว่าถ้าจะอยากกินเวย์นะให้เป็นเวย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวย์เลย เป็น whey isolate ร้อยเปอร์เซ็นต์ whey concentrate ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ whey mass เนี่ยในคนอ้วนในคนปานกลางไม่แนะนำเพราะว่ากินขึ้นไปก็บวมไม่เฉยไม่มีอะไรมากมายผมอยากให้โฟกัสจริงๆอ่ะก็คืออยู่ที่อาหารหลักอาหารเสริมคืออาหารเสริมอาหารหลักเนี่ยถ้าคุณกินได้วันละห้ามื้อหกมื้อคุณไม่ต้องกินเวย์ก็ได้แต่ถามว่ามันทดแทนกันได้ไหมจริงๆอาหารหลักมันก็ดูดซึมเลยไม่ได้หลังจากที่คุณซ้อมเสร็จเงี้ยคุณกินเวย์เลยเวย์มันดูดซึมเลยไงมันสกัดแล้วใช่ไหมมันพอดื่มลงไปปุ๊บมันก็ทำงานเลยเข้าไปซ่อมแซมเลยเรียบร้อยแต่ถ้าคุณ จะกินอกไก่หรือจะกินอะไรกินไข่เงี้ยหลังซ้อมเงี้ย อ่าถ้าเป็นอกไก่เงี้ยลงไปในท้องมันก็ต้องรอเวลาย่อยกว่าจะดูดซึมกว่าจะไปซ่อมแซมมันนานนะครับถามว่าอาหารหลักก็คืออาหารหลักอย่างที่ผมบอกอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมนะครับแต่ช่วงนี้ผมก็คุมน้ำหนักเริ่มอยากมีซิกแพคกลับมาเหมือนเดิมก็ใช้ตัวนี้ครับ Hydroxycut Fat Burn นะครับ มันทำหน้าที่ช่วย burn ไขมันในร่างกาย ผมจะกินก่อน cardio นะครับ ไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้ บางบางวันตอนเช้าอาจจะกินกาแฟดำสักแก้วหนึ่ง ตอนเย็นหลัง weight เสร็จ สมมุติก่อน cardio นะครับหลัง weight เสร็จ ก็จะใช้ Hydroxycut หนึ่ง เม็ดนะครับ สิบห้า นาทีก่อน cardio พอกินเข้าไปปุ๊บเริ่มร้อนปุ๊บก็ขึ้นลู่วิ่งเดิน หรือว่าปั่นจักรยาน สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับ ได้ผลมากๆ ไขมันหายจวดหายไปหมด แล้วก็ช่วงนี้ร่างกายจะอ่อนเพลียเวลาที่ผมคุมอาหารนะครับ ก็คือจะใช้วิตามิน B รวม ทุกเช้านะครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเช้านะครับ ในวิตามิน B รวมก็จะมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง วิตามิน E แล้วก็แคลเซียมนะครับ ถามว่าไอ้พวกเนี้ยก็ไปศึกษาในเน็ตได้ว่ามันให้ประโยชน์ยังไง แต่มันเป็นประโยชน์แน่นอน แน่นอนว่ามันคลายปวดคลายคลายเมื่อยนะครับ ลดอาการชาต่างๆ แล้วก็กิน fish oil นะครับ ก็ อืม fish oil fish oil มันก็ช่วย ในเรื่องข้อต่อพวกที่มันป๊อกแป๊บป๊อกแป๊บเสียงดังเวลาเราเล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็ช่วยนิดนึงนะครับทำให้มันรู้สึกว่าไหลลื่นขึ้น สำหรับวันนี้ผมก็อยากจะแนะนำว่าเวย์ก็คือเวย์อาหารเสริมคืออาหารเสริมอาหารหลักคืออาหารหลัก จริงๆ แล้วถามว่าผมไม่มี supplement พวกนี้ไอ้พวกอาหารเสริมต่างๆ พวกนี้ ผมกล้ามขึ้นไหมกล้ามใหญ่ไหมใหญ่ครับ ผมเคยเล่นแบบไม่กินเวย์เลย ไม่รู้จะเวย์โปรตีนกล้ามก็ขึ้น นี่ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย มันเป็นแค่ข้ออ้างว่าไม่มีเวย์แล้วกล้ามจะไม่ใหญ่ จริง ๆ แล้วคุณกินอาหารหลักก็กล้ามใหญ่ได้นะครับ ส่วนเวย์เอาง่ายๆมาติวกันใหม่ คนผอม กิน mass gainer ก็ได้ขึ้นเร็ว คนน้ำหนักปานกลางเวย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือว่า concentrate ก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่อ้วนอยู่แล้วผมต้องเวย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเลย เวย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคุณจะได้ไม่อ้วนไง คุณจะได้ไม่บวมไง เพราะว่าในในร้อยเปอร์เซ็นต์เวย์เนี่ย whey isolate น้ำตาลศูนย์ fat ศูนย์คุณก็กินได้ แล้วก็เข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อหน่อย ถูกไหมเวลาที่สมมุติว่าเราสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นเนี่ย แน่นอนว่ากล้ามเนื้อพวกเนี้ยคุณกินอะไรเข้าไปก็ไม่อ้วน เพราะว่ากล้ามเนื้อมันช่วยในการเผาผลาญ ไขมันในร่างกาย ถ้าคนที่มีกล้ามเนื้อ กับคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อ สมมุติว่าผมหนัก แปดสิบ สมมตินะ แล้วมีอีกคนหนึ่งหนัก แปดสิบ เท่าผม แน่นอนว่าคนที่หนัก แปดสิบ เท่าผมที่อ้วนกับผม ผมกินข้าวจานสองจานผมไม่อ้วน เขากินข้าวสองจานเขาอ้วน เห็นไหม มันต่างกันระหว่างคนที่มีกล้ามเนื้อกับไม่มีกล้ามเนื้อนะครับสำหรับวันนี้ Khoon Muscle Man ขอ present แค่นี้นะครับ ยังไงถ้าหากชอบก็ให้กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ วันนี้ Khoon Muscle Man ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ